โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวตัวดาไม่ใช่ดิอีเวนต์ใหม่นะฮะซึ่งเป็นอีเวนต์ของ Clock Event นะฮะผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิวนะฮะซึ่งเอาตรงไหมผมได้ทุกตัวยัง ไม่ ผมไม่ได้ทุกตัวนะฮะซึ่งมีบางตัวที่ผมได้แล้วแต่ซึ่งผมก็เลยคิดว่าจะรีวิวเลยแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวจะมาเริ่มรีวิวกันเลยนะฮะซึ่งอัปเดตใหม่มาก็จะมีตัวใหม่มาเยอะแยะมากมายเลยส่วนตู้นะฮะตัวตู้ก็จะเป็นตัว Night Speaker Man นะฮะซึ่ง ผมพูดตรงๆเลยว่าเป็นตัวที่แบบว่า Speaker Man ร่างดำผมชอบเรียกว่าอย่างนั้นเลยนะฮะเพราะว่าโมเดลมันไม่สวยเลย โมเดลมันไม่สวยเลยไม่สวยเลยแบบโมเดลแบบ แย่มากเลยคือโมเดลแบบแย่มากเลยนะนี่ก็คือส่วนตัวนะซึ่งหลังจากที่ผมได้ทำการเห็นคนใช้มางานมาแล้วผมตัวนี้ฮะผมพูดได้เลยว่าเป็นตัวที่ ดีเลยก็เป็นตัวที่สำหรับผู้เล่นใหม่ใครที่สุ่มได้มาก็ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะเป็นตัวที่ดีมากๆเลยนะฮะถึงจะเทียบ Hyper ไม่ได้เลยก็เถอะแต่มันก็เรียกว่าไง มันก็คือตัวที่มันใช้เล่นได้ผมเรียกว่าไงเป็นตัวที่ใช้เล่นได้ โดยผมให้คะแนนนะฮะเต็ม10ผมให้ประมาณ6นะฮะผมขอตัด3คะแนนเรื่องโมเดลนะฮะซึ่งโมเดลนั้นไม่สวยเลยนะฮะ มาเป็นตัวที่2นะฮะตัวที่2ที่เข้ามาใหม่ก็คือตัว Clock Woman นะฮะผมเป็นตัวที่ผมพูดเลยว่า โกงระดับหนึ่งเลยนะฮะเป็นตัวที่โกงแบบ พูดง่ายๆเป็นตัวที่โกงมากเลยนะฮะหลังจากที่ผมไปดูคนเล่นมานะฮะซึ่งมันเป็นตัวที่แบบว่ามี stun ไม่ใช่ดิมีเหมือนหยุดเวลาได้ด้วยมั้งเนี่ยไปหยุดเวลาได้ด้วยแล้วก็ไอ้ cooldown boost ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ที่ผมรู้คือมันหยุดเวลาได้หยุดเวลาได้ดีกว่ามั้ง ได้ดีกว่าประมาณนี้นะฮะซึ่งผมก็เลยคิดว่า มันก็ เก่งนะผมให้มันว่าเก่งแล้วกันนะฮะซึ่งคะแนนในการให้ตัวนี้ครับผมให้ประมาณ7ไม่ก็8นะฮะให้8แล้วกันนะ8 8 8ตัวนี้ครับผมประมาณ8เลยนะฮะซึ่ง ไม่ได้จะผมไม่ได้ทดสอบจริงๆนะฮะซึ่งก็คือไปดูคนอื่นเล่นมาก็ถือว่าดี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 นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นตัวที่อัปเดตเพิ่มเข้ามานะครับผมจากตู้ตรงนี้นะครับผม นะครับผมตู้ Time Crate นะครับผม ซึ่งเราจะไล่จากตัวแรกนะฮะซึ่งตัวนี้ ตัวอะไรวะ อะไรแล้ว ปั๊มไม่รู้ดิตัวระดับ rare ตัวนี้นะครับมันตี splash ด้วยซึ่งดีไหมดีเก็บไว้เก็บคุณเก็บไว้นะฮะสำหรับผู้เล่นใหม่ใครที่สุ่มได้เกลือก็ไปแจกผู้เล่นใหม่ซะเพราะว่ามันมีประโยชน์ต่อผู้เล่นใหม่เยอะนะครับผมก็ให้ประมาณ5คะแนนนะฮะ damage ไม่ได้เยอะอะไรประมาณนั้นนะครับ ตัวต่อไปครับผมเป็น Clockคู Clockman ชื่อมันอ่านยากจังเลยวะ ก็ดีไหมดีอยู่นะฮะแต่ซึ่ง มันไม่ได้ตีเป็น splash ก็ มันไม่ได้อะไรขนาดนะฮะซึ่งผมก็คิดว่าอยู่กลางๆนะฮะซึ่งขอให้คะแนนน้อยกว่าตัวเมื่อกี้นะเพราะว่าไม่ได้ตีเป็น splash นะฮะให้ประมาณ4คะแนนนะครับผมซึ่งได้มาทำอะไรเก็บไว้ก็ได้แจกผู้เล่นใหม่ก็ได้นะฮะผมแต่ซึ่งถ้าแจกผู้เล่นใหม่เอาตัวนี้ไปแจกดีกว่านะฮะเชื่อผม ตัวต่อมาเป็นตัว Alarm Clockman นะครับผมซึ่งตัวนี้ ไม่รู้ครับว่าเก่งหรือไม่ครับผมแต่ดูจาก stat แล้วนะครับผมซึ่งผมคิดว่าเป็นตัวที่กลางๆนะครับผมเป็นตัวที่เล่นได้นะฮะใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะฮะก็สามารถเล่นได้เลยนะฮะซึ่งพูดเลยว่าเซตเนี้ยผู้เล่นใหม่เล่นได้หมดเลยนะฮะผู้เล่นใหม่ถ้าเกิดเล่นตัวดีๆก็ดีไปเลยนะครับผมตัวนี้ให้ประมาณ 6 เหมือนกันนะครับผมให้ประมาณ6เต็ม10นะครับผมตัวต่อมาเป็น Large Clockman นะครับผมซึ่งเป็นตัวที่ผมคิดว่า เก่งนะเออเก่งเก่งเก่งอยู่แต่คือด้วยความที่มันตีวิหนึ่งอ่ะ มันตีวิหนึ่งก็คือ damage ถึงมันจะ50,000ก็เถอะนะครับผมแต่มันตีวิเดียวอ่ะ มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะมันตีช้านะ วิเดียวของเกมนี้ก็คือช้ามากนะครับผมโอเค ซึ่งเดี๋ยวให้ประมาณให้7แล้วกันนะครับผมให้7นะด้วยความที่มันตีช้านะตีวิหนึ่งเลยนะตัวต่อมาเป็นตัว godly ของเรานะครับผมเป็นตัว Chef Clockman นะครับผมซึ่งตัวนี้ผมพูดเลยว่า เก่งเก่งจริงว่าตัวนี้ผมให้คำว่าเก่งเลยนะซึ่ง มันแบบมีประโยชน์สารพัดประโยชน์มากๆเลยนะครับผมซึ่งผมคิดว่าตัวนี้แหละครับผมเป็นตัวที่ควรเก็บไว้นะครับผมควรเก็บไว้อย่างยิ่งเลยนะครับผมแล้วมันออกยากด้วยนะเนี่ยเออตัวเนี้ยออกยากด้วยถือว่าเป็นตัวที่ เก่งเก่งเลยอ่ะเก่งเลย ผมให้ประมาณ9ให้9ให้9เลยตัวนี้ เก่งเก่งเลยตัวนี้เก่งเลยตัวนี้เก่งเลยเชื่อผมเว้ยถ้าเกิดว่าเก็บไว้อะถือว่าดีเลย และตัวสุดท้ายของอัปเดตนี้ครับผม อัปเกรด Titan Clockman ไม่มีอะไรต้องพูดครับผม มีเก็บไว้ซะ หรือเก็บไปขายเงินจริงก็ได้นะครับผม ซึ่ง damage ก็เวอร์แล้ว ผมพูดเลยว่า Drillman ครับผมมันผมจะพูดยังไง มันเก่งกว่า Drillman อีกอะเออ ตัวนี้ถ้าคุณได้มานะ คุณบอกเลยว่าคุณ act ได้เลยอะคุณมันเก่งมากๆอะเออ มันเก่งแบบเก่งชิบ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วผมให้10 10เต็ม10เลยเออตัวนี้เก่งเก่งอยู่ครับผมแต่ผมไม่แน่ใจเรื่อง skill กดข้างในนะฮะเพราะว่า น้อยมากที่จะเห็นคนรีวิวนะฮะซึ่งตัวนี้เป็นข้อมูลที่รู้สึกว่า มีน้อยเออตัวนี้ข้อมูลมีน้อยมากๆนะครับผมส่วนอีกตัวนึงนะครับตัวอยู่ใน Event Pass ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าตัว Event Pass ตัวนี้ผมเรียกว่าเจ้า Guardian นะเจ้า Guardian Clockman ซึ่งไม่ได้ดูรีวิวมา ซึ่งผมให้คนดูเป็นคนโหวตแล้วกันนะครับผมว่าตัว Guardian Clockman นั้นเก่งหรือไม่เก่งนะฮะผมให้โหวตในใต้คอมเมนต์ได้นะครับผมโอเค ซึ่งโดยประมาณนะครับผมก็จะมีประมาณนี้แหละครับผมสำหรับอีเวนต์ Clockman นะครับผมซึ่งอีเวนต์ Clockman นี่เป็นอีเวนต์สำหรับผู้เล่นใหม่ได้ดีนะครับผมแต่อย่าลืมผมอีเวนต์นี้มี2 part นะฮะนี่เป็น part แรกนะครับผมก็ทุกคนก็ค่อยๆเล่นก่อนก็ได้ผมมันมีตั้ง2อีเวนต์นะ2 part ก็พยายามเก็บพยายามเล่นอะไรพวกนี้นะครับผมโอเคมาก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับอีเวนต์ Clockman นะครับผมซึ่งใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ก็ส่วนตัวนะครับผมสำหรับการวันนี้ผมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ผมไปก่อนแล้วครับแล้วเจอกันบ๊ายบาย จุ๊บะ